หนุ่มกรรชัยจ่ายให้เองค่ะ เรียกได้ว่าขุนชานนท์นักแสดงชื่อดังขับรถชนหญิงสาวขี่มอเตอร์ไซค์จนแขนผิดรูปในเบื้องต้นยืนยันกับอีกฝ่ายว่าจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลค่ะ แต่ก็เงียบหายไปจนฝั่งผู้เสียหายเนี่ยออกมาแฉกลายเป็นเรื่องดัง และมีคนเข้าไปจอดรถทัวร์เทียบท่าถึงอินสตาแกรมเจ้าตัวกันอย่างมากมายเลยทีเดียวล่าสุด ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการโหนกระแสมีการเชิญน้องติ๊ก ผู้บาดเจ็บและคุณแม่ราตรีมาร่วมรายการค่ะ โดยในตอนหนึ่งทางด้านรายการเนี่ยก็ได้โทรศัพท์คุยกันกับทางด้านของคุณขุนชานนท์เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล พบว่าค่ารักษาพยาบาลกับค่าเสียหายแบ่งออกเป็นสามบิลด้วยกันค่ะ บิลแรกคือ สองหมื่นสามร้อยยี่สิบแปด เป็นค่ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเพชรเวช บิลที่สองเองนั่นก็คือ ห้าพันห้าร้อยสามสิบ เป็นค่ารักษาพยาบาลโรงพยาบาลเพชรเวช ส่วนบิลที่สาม สามพันสองร้อยยี่สิบ บาท เป็นค่าซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ รวมทั้งหมดประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าตีเป็นเลขกลมๆก็ประมาณอยู่ที่ สามหมื่น บาท โดยหนุ่มกรรชัยระบุว่าทางผู้เสียหายเนี่ยขอค่ารักษาพยาบาลแค่ สองหมื่น แต่พี่เนี่ยขอถามคุณว่าสามารถช่วยเขา สามหมื่น เลยได้ไหม เพื่อให้ครอบคลุมกับค่าใช้จ่ายทั้งหมด ทางด้านของขุนชานนท์ตอบว่า สองหมื่น แล้วกันพี่ขอต่อ ทันทีที่ได้ฟังหนุ่มกรรชัยหัวเราะเล็กน้อย ถามฝั่งคุณแม่ว่าโอเคไหม สองหมื่น ทางคุณแม่ก็ตอบว่าโอเค เพราะทางขุนออกมาพูดกับคุณแม่แล้วจบตรงนี้ ให้ทุกคนเป็นพยาน ให้สื่อเป็นพยานหนุ่มกรรชัยมองว่ายังเหลือส่วนต่างความเสียหายอีก หนึ่งหมื่น บาท จึงถามคุณแม่ว่าเงินส่วนนี้จะทำยังไง คุณแม่ตอบว่าจะหาเอง ซึ่งพูดยังไม่ทันจบก็มีเสียงของหนุ่มกรรชัยแทรกขึ้นมาทันทีว่าไม่ต้อง ผมจ่ายให้ ผมให้แม่กับน้องไปเลย จะได้จบๆตรงนี้ เมื่อหนุ่มกรรชัยพูดจบทางด้านน้องติ๊กคุณแม่ก็ไหว้ขอบคุณด้วยความซึ้งใจ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ที่สังคมมีการพูดถึงกันอย่างมากมาย จะเป็นอย่างไรสามารถรอติดตามกันเพิ่มเติมได้ค่ะ